สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผึ้งหลวงนครอุบลนะฮะ ผมกำลังยืนดูตัวผึ้งนะครับ เป็นผึ้งโพรงนะครับ โอ้โห นี่ฮะอยู่ในนี้ฮะ นี่ครับ มองเห็นรังเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับรังครับ แต่ผม ยังเอาไม่ได้นะครับ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับ นี่ครับต้องเจาะนะครับ อยู่ในนี้ครับ เนื้อมองเห็นรังเลยนะครับ ดูฮะ รังน่าจะอยู่ยาวลงมาด้านล่างนะฮะต้องเจาะนะครับพอดีผม มันไม่ได้เอาอะไรมานะฮะไม่ได้เอาที่เจาะมานะครับผม ต้องปล่อยนะครับ เมื่อวาน นี่ฝนตกทั้งวันเลยนะครับตก2วันติดนะครับตั้งแต่วันที่1มานะครับโอ้โหต้อนรับเดือน5เลยนะครับปกติ ผึ้งผมก็ไม่ค่อยมีจะมีน้ำอยู่แล้วนะครับปีนี้ ยิ่งฝนตกนะครับ ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับน้ำน่าจะฝ่อนะครับเป็นส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะลองหามิ้มดูนะครับ จะลองหามิ้มดูในป่าแถวนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะเจอมิ้มไหมนะครับ อ่ะมาเจอรังแรกแล้วครับผม นี่ฮะ เป็นผึ้งใหม่นะครับ นี่ครับผม มีน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวเขี่ยดูนะครับ โอ้ย ไม่มีจริงๆครับ โอ้โห ดูฮะ โอ้ยรังแรกก็เป็นอย่างนี้ซะแล้วนะครับนี่ครับ ฝนตกนะครับ ก็เป็น ผึ้งใหม่ด้วยนั่นแหละครับ เดี๋ยว รอดู รังอื่นนะครับเป็นผึ้งเก่าอาจจะมีน้ำเต็มนะครับ ปล่อยไว้นี่นะครับ ไปครับลุยต่อครับผมครับผมก็มาดูรังที่ผมเคยตีนะครับนี่ครับเป็นรอบที่3แล้วนะครับผม ก็ตีไป2รอบนะครับ ตีไป2รอบแล้วนะครับ ก็ มีหัวน้ำบ้างนะครับดูฮะ เว้นประมาณครึ่งเดือนนะครับ15 วันนะครับผม ถอดหรือเปล่านะฮะ เอาลงมาดูครับ นี่ผมวางไว้เฉยๆนะครับไม่ได้รัดอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยว ไม่เอานะโอ้โหโคตรดุเลยครับ โอ้โหต่อยครับ ต่อยฮะต่อยฮะ โอ้โห โดนฮะโดน โอ้โหสุดยอด ดูฮะ เต็มมือเลยฮะ โอ้ยนี่ครับเพิ่งตีไป2 รอบนะ ไฟป่านะครับฝนนะครับดุนะครับผม โอ้ย เกือบเอาหน้ากากลงไม่ทันนะเมื่อกี้ ดูฮะ โอ้ย โอ้ต้องถอยมาตั้งหลักเลยนะครับ โอ้ไม่ไหวครับใส่ถุงมือนะฮะ ดูสุดๆเลยครับผม ดูฮะ ต่อยนะฮะ เพิ่งตีไป2 รอบนะครับแล้วก็พายุฝนนะครับ2 วันติดนะครับ ก่อนหน้าก็มีน่าจะมีไฟป่านะฮะ ดูครับ ไฟป่านะครับ ทำให้ผึ้ง อย่างดุครับ เดี๋ยวลงมาดูนะครับ น่าจะถอดบ้างนะ ต้องเอาควันใส่ตลอดนะฮะไม่งั้นโอ้โดนต่อยนะฮะ ดูหัวน้ำอะ ถอดกินนะครับเพราะว่า2 วันติดนะครับที่ฝนตกนะฮะ เดี๋ยวผมเอาไว้ที่เดิมนะครับเอาไว้ที่เดิมนะครับ โอเคครับ เอาไว้ที่เดิมเรียบร้อยนะ เดี๋ยวสักอาทิตย์ค่อยมาดูใหม่นะฮะ ครับผมก็มาดูอีกรังหนึ่งนะครับนี่ฮะ ถ้ารังนี้ไม่มี น่าจะไม่หาต่อนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีน้ำไหมนะ มาดูกันครับมาดูกัน โอ้ยนี่สวยครับสวยครับ ดูครับผมดูฮะ สวยครับแบบนี้สวยนะฮะ แบบนี้ใช้ได้ครับ ขอนะครับรังนี้ขอนะครับ นี่ฮะ น้ำสวยๆครับผม แบบนี้ค่อยโอเคหน่อยนะฮะ นี่ครับผม ก็มีเปิดกินอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอหมดเลยนะครับรังนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขายยกรังนะครับมันรังไม่ใหญ่นะครับก็หัวน้ำก็เปิดไปบ้างแล้วนะ เนี่ย ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยนะครับ โอเคครับไปครับผม ครับผมก็ อีกรังหนึ่งนะครับ รังนี้รังเล็กๆนะครับผม แต่ต้องปีนหน่อยนะครับ นี่ฮะ อย่างนี้น่าจะกลับนะครับดูว่า ไม่มีน้ำนะครับดูครับโอ้ย ดูครับ แย่หน่อยครับแบบนี้ โอ้โห ขาวจั่วเลยฮะ โอ้โห ถ้ามีน้ำนี่ ถ้ามีน้ำยังไงผมก็เอานะฮะ เสียดายครับ นี่ไม่มีน้ำเลยนะฮะดูครับ ว่างเปล่านะครับ ดูครับเดือนห้านะครับ <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะครับเพิ่งเดือนห้านะครับเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผม ทุกปีไม่เป็นนะ น่าผิดหวังนะครับ ก็เหตุผลเดียวนะฮะ อากาศ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับอากาศปีนี้นะฮะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะฮะ ฝนตก2 วันติดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาหนาวนะครับหนาวเดือน เมษานะครับเดือนห้านะโอ้เป็นไปได้นะดูแล้วดูผึ้งครับ ก็โอเคครับผม ดูฮะผมเจออะไรดูครับ โอ้โห นี่ ไม่ใช่คนตีนะครับ นี่ครับ ลมพายุนะครับ โอ้โห เหลือแค่ หัวน้ำนะครับ นู่นฮะ โอ้โห น่าจะ ไม่มีน้ำนะครับน่าจะไม่มีน้ำแล้วนะครับ เสียดายครับ เนี่ย โอ้เสียดายมาก เดี๋ยวผมจะเก็บไปย่างนะดูครับ เป็นที่น่าเสียดายนะตัวอ่อนยังสวยอยู่นะครับเพิ่งจะ น่าจะเพิ่งขาดร่วงลงมานะครับไม่เกิน น่าจะเป็นวันนี้หรือเปล่านะครับ นี่ครับยังไม่ดำเลยนะครับ เพราะปกตินะฮะ ตรงนี้นะครับ จะช้ำนะครับ นี่ยังไม่ช้ำยังไม่ดำเลยนะครับเพิ่งร่วงนะครับ นี่ครับ ก็ ใช้ได้อยู่นะครับแต่ขายไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปย่างนะครับ ตรงนี้นะครับดูฮะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นตรงที่ฉีกก่อนนะครับดูครับเขาพยายามจะซ่อมนะครับ แต่มันไม่อยู่นะฮะตรง น่าจะเป็นตรงเกสรนะครับเพราะมันหนักเกสรนะครับดูฮะ ฉีกนะฮะดูครับ ฉีกแล้วยังไม่ร่วงนะครับที่แรกนะฮะดูครับนี่ครับรอยซ่อมนะ นี่นะ แต่มันไม่อยู่จริงๆนะครับลมแรงนะฮะ ดูลมนะครับ ดูครับลมครับผม ลมแรงมากนะครับ โอ้โหน่าเสียดายนะครับ ก็ไม่น่าจะอยู่นะครับน่าจะย้ายรังเลยนะครับเพราะว่าไม่เหลือรังแล้วนะฮะ เฮ้ยเสียดายเสียดายเสียดายนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ